หวัดดีคนธรรมดาทุกคนด้วยนะครับผมไทยมาริโอครับ ก็คลิปนี้ผมอยู่เกม Dead by Daylight Mobile กับ patch ใหม่นะครับ ก็ map ก็จะปรับให้เหมือนใน พี ซี มากขึ้นนะ โอเค เริ่มมาปั่นไฟกันเลย เอ้ยอันนี้มินปะก็อยู่กับคุณมินอีกแล้วนะครับผมในคลิปนี้ก็ไม่มีเสียงเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> เอ้ยมินเกมนี้เราเอาสักกี่เกมดีมิน คลิปเนี้ย <laughs> อ๋อถ้าเกมไปอันนี้เอาสองเกมเลยคลิปเนี้ย ตัวอะไรอ่ะ อ๋อดีเจน มีมีรูนด้วยนะดีเจนตัวเนี้ย บูนบูนทับไปเลยก็ได้ <laughs> เอ้ยไม่ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิหาหาหาอื่นหาอื่น มันจะมีบอกอยู่อะ อยู่มุมบนขวา เอ้ยผมขอช่วยนะผมมี quest โอเคก็ patch นี้ครับผมก็ patch นี้ก็จะมีตัวใหม่เข้ามานะผมเป็นตัวที่สามารถจุดโทเทมได้นะผมเป็นโทเทมพรนะ ก็สามารถบูนโทเทมได้ครับผม อยู่แถวเพื่อนลีเจียนอะเสียงหัวใจขึ้นอยู่ ไปแล้ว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 ผมช่วยได้อยู่ โอเคมาแล้ว <laughs> ขโมยเหรอ ออกมา ก็วิ่งเลยละกัน อ๋อมาตามเพื่อนมา เรียบร้อยกูไม่น่าหิวเพื่อนเลยเรียบร้อย มินเจอโทเทมไฟยัง โอ้ยหิวเลยจ้า <laughs> มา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  อ่ะผมผมมาบ้านเล็กนะ ก็โดนเฉาะไปก่อนเลยแล้วกันหนึ่งที <laughs> มันอยู่กับมินปะ อ่ะเรียบร้อยไหลไหลแบบเป็นแบบน้ำไงไหลเป็นน้ำอ่ะผมบอกเลย ไปเลยอะ <laughs> โอ้ไม้ไม้บ้านเล็กไปไปแล้ว โอเคผมฮีนละ ผมมีตรงโทเทมบูน เรียบร้อยเกมจ้อย มามาผมผมรอช่วยผมรอช่วย <laughs> ยับเกมเนี้ยยับโอ้โหปั่นไปเท่ากับล้มไวนะเกมเนี้ย เรียบร้อย เอาไฟฉายสองคิ้วไง มิน เหมือนผม เหมือนผมได้ยิน เหมือนเหมือนผมได้ยินเสียงโทเทมโทเทมไฟอ่ะมินอยู่บนชั้นสองอ่ะ อืมไม่แน่ใจนะแต่ได้ยินเสียงอ่ะ โอ้โหเหี้ยตายเลย มินมินไปฮิวตรงโทเทมบูนเลย มินเออมินมินลองไปดูชั้นสองก็ได้นะ อยู่ไหนอยู่ไหน ปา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 อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
Surprise, motherfucker.
<laughs> คือกินความหวังเลย มิน <laughs> ทุบทั้งไฟ งั้นงั้นผม งั้นผมไปดูชั้นชั้นสองนะ ผมผมถอนเลยนะชั้นสองอะ ได้ได้ได้ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนให้ <laughs> น่าจะใช่นะน่าจะเอามินอีกแล้ว ก็ช่วยเลยละกัน เรียบร้อยมันเก็บสแต็กรัวๆแล้ว ไหนวะ เก็บสองแล้วเหรอ ตายแน่ๆทีเดียวล้มบอกเลย เฮ้ยลงลงลงไอ้เหี้ยเอ้ย ตายคนงงกับตาลนะ <laughs> อ๋อผมเห็นผมเห็นโทเทมไฟแล้วไม่ใช่ข้างบนข้างล่างเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ไหนวะ <laughs> กันเลยแต่เอ้าเรียบร้อยโดนดึงหลังเอ้ยมีแทงหลัง ของพี่ของพี่แกครบจริง ไป หิวเหรอ ไม่ไม่บูนเหรอหรือว่าไม่ไม่มี ชิบหายแล้ว <laughs> อะไร มันมันโมลีได้มันโมลีได้ <laughs> บล็อกบล็อกไม่ได้บล็อกไม่ได้แล้วบล็อกไม่ได้แล้วมันโมลีได้แล้ว เอาตายกันหมดแล้วนะ เอาตายกันหมดแล้ว <laughs> เรียบร้อย เอาแตกโดนโมลีโคโลไปแล้วหนึ่งลาย กูก็ถอนโทเทมเลยละกัน อ่ะเรียบร้อยโดนโมลีโคโคโลไปแล้วมินมินมินจะลากมาทางนี้นะมิน เอาล่ะคือกินความหวังของเรา เฮ้ยสวยไอ้นี่เป็นคือกินความหวังเหลือเหลือแต่รุนอะ เฮ้ยปั่นเลยดีกว่าผมว่า <laughs> อยู่ข้างหน้ากูเลยด้วยวะ มีผมจูให้ปั่นไปเลย ที่ไหนก็ได้ เอาเอื้อไปดิเอื้อไปดิเอื้อไปดิ เอื้อนะเอื้อนะเอื้อนะ เอื้อนะเอื้อนะเอาเชิงหนานะเชิงหนานะ ไอ้ไอ้ไอ้นี่เชิงนะไอ้นี่เชิงนะไอ้นี่เชิงนะ กูเชิงเหมือนกันนะอ่ะกูกูงกไม้เอามาดิมาดิกูวิ่งวนนะเอาเรียบร้อยเป็นไงเขาหางกไม้ไงเอาทำไมแสงกูลดไปได้ เฮ้ยอย่าอยู่จอก็มืดแล้วโหล ก็วนมาก่อนแล้วกันได้เลยได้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  เกมดีนะเกมดีนะเกมดีนะเกมเนี้ย เอามึงวนทางนี้กูก็ทางนี้เรื่อยๆดิ ไม่มี <laughs> ไม่ได้เอามาเอากล่องมา ทั้งวันอ่ะตรงนี้ ทั้งวันอ่ะตรงนี้ เรียบร้อยบาริเคดดำขึ้นแล้ว วัวโยกดีทำเหี้ยอะไรล่ะ มาดิครับ ไม่ทัน ไม่ทันงงดิ งงดิสเต็ปที่เรียนมาจากไหนมึงก็งงดิเออมึงก็งงดิเรียนมาจากไหนอ่ะงงดิ เออ ปั่นนะปั่นนะปั่นนะไอ้เหี้ย โอ้ตีแบบบลูทูธไง <laughs> ไม่เอ้ยอุ้ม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  <laughs> เชื่อผมดีผมผมวิ่งแบบไม่พับไม้อะเออ อ๋อโอเคโอเคโอเค ผมผมผมมีฮิวตัวเองอยู่ อยู่ไปทางที่มินวิ่งไปอะ โอเค เฉียอยู่กับผมอยู่กับผมบ้านใหญ่บ้านใหญ่ เดี๋ยวผมจุกให้ปั่นไปเลย ได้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  โอ้ยนี่ ไอ้นี่ชอบเก็บบัตรเก็บบัตรลัดนะไอ้เนี่ย เออ เอาเชิงหนานะเชิงหนานะเชิงเชิงหนานะ โอ้โหมึงก็หันไวเกินนะหน้าจอมันมันมันไหลต่อมันไหลต่อมีมันไหลต่อ อยู่กับผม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  อยู่กับผมนะฮอนด้าฮอนด้ายามาฮ่า โอเคนะโอเคนะ <laughs> ไม่รู้ว่ะ อยู่ด้วยผมจะยื้อได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ เออเดี๋ยวผม เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเล่นให้นะ วันนี้วันดีไม่ค่อยแหลก โอ้ยเฮียนี่มีกั้นหน้าต่างด้วย มีกั้นหน้าต่างด้วยมีกั้นหน้าต่างด้วย โดนกั้นหน้าต่างก็เล่น <laughs> โดนกั้นหน้าต่างก็เล่นไม่ได้นะบอกเลยนะ ระเบิดเวลาเหรออ้าเลยเอ้ยมินปั่นอยู่นี่ว่ะ เอื้อนะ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  ไล่อยู่นะไล่อยู่นะกระทืบไม้นะกระทืบไม้นะ ได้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  วนก่อนวนก่อนวนก่อน ไม่ทันวะ ไม่ทันวะ ผมวิ่งติดอะเมื่อกี้มินมินมินยื้อให้ผมหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลุกเอง อย่าอย่าเพิ่งล้มนะอย่าเพิ่งล้มนะผมได้ห้าสิบแล้วได้ห้าสิบแล้ว <laughs> ตายกันหมดเลย โอเคนะโอเคนะ โอเคที่แปลว่าตกลงนะ วิ่งไปก่อนนะครับวัยรุ่น โอเค Are you okay เนียนกิฟไปเลย <laughs> ต่อยตา ได้ได้ อุ้ยเหี้ยเอ้ยฮิวแตก ใช่กระทืบโทเทมบูนไปแล้ว มาดิวะ เรียบร้อยออกประตูไม่ได้เพราะกูฮิวแตก มานะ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  กันหน้าต่างนะกันหน้าต่างนะ ไม้ใช้ไปแล้วนี่ เอ้ยยังไม่ใช้อยู่โดนหลอกโดนหลอกนะเจมินเจมินหลอกนะ เนี่ยเนี่ยไม้ไม่มีอะตรงเนี้ย <laughs> เรียบร้อย เจมินหลอกดาวนะ <laughs> ไปเกมต่อไปเดี๋ยว <laughs> มา มาเอาใหม่มา มาพวกเราจริงแล้วมาใช่ไหมมิน ผมปั่นบนเนินนะ บนเนินข้างๆปั๊มน้ำมันอะ เฮ้ยเจเดมอกอกันไปแล้ว ตัวอะไรวะ แคปเปอร์โอ้โห เฮ้ยแคปเปอร์ ไอ้ไอ้นี่มีไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่มันอยากเล่นเชิงไอ้เนี้ย มันเล่นเชิงนะไอ้เนี้ยไอ้เนี้ยเล่นเชิงนะ เออปั่นเร็วแล้วกันล้มเร็ว เยโดเชิงมีเชิง อ๋อ ทิ้งนะ อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม เฮ้ย ได้ได้อยู่กับผมนะ เออ งกไม้นะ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  มีมีอีโคนะมี มีอีโคนะมีอีโคนะ เอ้ย economic เลย อะไรใครจะลงอ่านลง ถ้าไม่วางตรงไม้ยังไงยังไงก็ไม่ฉีกอะบอกเลย เอางง งงไอตัวนี้งงอยากวางแถบมากๆไง อ่ะก็ฉีกดีครับ วางยังงี้ก็วิ่งฉีกดีครับรออะไร รออะไร ก็วิ่งหนีนะบอกเลยนะใช้โปรนะ ใช้โปรวิ่งเร็วนะ เอาทิ้งปะเนี่ย Toxic Player อยู่ผมอยู่แมทเทพตรงไอ้เนี่ยคอแมปเลย เฮ้ยติดติดติด เอ็ดเค โอเค อ่ะเรียบร้อยติดแท็บตัวเองไปดี ทำไมโทเทมบูนมันเยอะจังวะ <laughs> อะไรวะ แล้วหันไม่เหยียบเลยนะ กระฮีนเลยแล้วกัน อยู่อยู่อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กเฮ้ยตัวตัวตัวนี้ไม่เท่าไหร่แต่ผมวิ่งติดนะบอกเลยนะ เอางงนะงงนะงงนะ เอ้ยมันมันหันมันหันตูดให้ผมนะมันหันตูดให้แดดนะ <laughs> อืมเชิงเชิงหนานะเชิงหนานะเชิงหนานะ ปีนะปีไม้นะปีไม้นะปีไม้นะยื้อนะยื้อนะยื้อนะส่องไฟฉายนะ หลุดนะหน้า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  เอาดิ้นนะเอาเฮ้ยไม่หลุดได้ยังไงถามจริงๆถามจริงๆวัยรุ่น <laughs> และอีกาคืออะไรวะ เราก็ก็วิ่งกูก็ก็วิ่งวนแล้วชมวิวไปก่อนนะบางทีอะ เหลือเหลือเครื่องไหนบ้างอะ จะปั่นไฟ แล้วใครเลื่อนไหล ใครไปนะ มินปะ <laughs> มินเลย อ๋อแหลกแหลกแหลก แหลกนะแหลกนะ เฮ้ยทำไมทำไมฮันตานี้ไม่ตึงเหมือนลีเจียนตาที่แล้วเลยวะ ตึงเกินนะลีเจียนนะ <laughs> ไม่ดีกว่ามั้งเรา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 เล่นเล่นสดมดเชือกไงเจอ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 ฮันเก่งก็คือเก่งนะเจอเจอฮันกากก็คือกากนะแบบตอนนี้นะ เรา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 ไม่เฟกนะเราไม่เฟกนะบอกก่อน อ่ะเรียบร้อยตีนแตกไปหนึ่ง ยี อุ้ยอุ้ยตีนเกือบแตกนะเมื่อกี้นะเมื่อกี้นะเกือบแตกนะตีนเกือบแตกนะ แอดออนแดงไปเนี่ยแถมง้างเองอ่ะ เอออนาคตอาจจะมีแบบโทเทมบูนแบบทำให้ปั่นไฟเร็วขึ้นก็ได้นะ <laughs> อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยตึงแล้วนะจากไม่ตึงกลายเป็นตึงแล้วนะไฟไม่ปั่นนะพอก่อนนะ อ่ารอรอพับนะรอพับนะรอพับนะ อุ้มแน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> เห็นกูไม่อุ้มแล้ว <laughs> กู กูพับไม้อะไรของกูวะเนี่ย ตอนตอนหลังกล่องนะ ตอนหลังกล่องนะมาก่อนนะ ทำพี่อะไรวะ เอาวิ่งไปอย่างนี้ก็ช่วยเลยดีครับรออะไรล่ะครับ ช่วยนะมี quest นะมี quest ต้องช่วยเพื่อนนะ อ้าวบอบ body block นะ body block นะเอาโดนตีแล้วโดนตีแล้วไปแล้วนะไปแล้วนะไม่อยู่แล้วนะ ผมโดนแขวนยังวะ ลืม ยังเลย <laughs> ก็สู่อาณาเขตเลย ก็วิ่งบนแล้วชมวิวก่อนนะครับผม เอาไม่ได้แล้วเลย เรียบร้อยเกมตึงไม่ปั่นไฟนะ <laughs> เอาตายนะตายนะ เฮ้ยเพื่อนเอ้ยเพื่อนปั่นไฟว่ะดูพวกเราทำดีพวกเราทำอะไรอ่ะ วิ่งเล่นโดนตีแล้วก็บูนโทเทมแล้วก็ฮิว ไม่มีอะไรเลย โอ้ฮิวอย่างไวอ่ะดูดิ เออฮิวอย่างไวเลยอ่ะ เฮ้ยเครื่องเครื่องเครื่องข้างไปเล็กมิน แมททึบแมททึบ ผมปั่นไฟ เรียบร้อยมีคนโยนเกมไปแล้ว อ่ะเรียบร้อยโดนซ้ำนะโดนซ้ำนะ โดนโดนซ้ำจำเจนะอ้าวเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยตีนแตกนะตีนแตกนะ เรียบร้อย โอ้โห ตึงจัดนะตาเนี้ย <laughs> ไปไง เออ เกมตึงนะตาเนี้ย ใครบอกไม่ตึงอะ <laughs> เรียบร้อย เอ๊ะแต่ดีไม่มีโนวันไง <laughs> ขนาด ขนาดนั้นเลยอ่ะ ไง ดูมินมินดูมินดูผมจะโชว์ปาฏิหาริย์นะ ดูไว้ แบบตาแต่แบบตาก่อนๆไงที่ผมทำให้มินดู <laughs> เฮ้ย เออภารภารกิจแบบ เออสตาร์แพลตินัมเลย เกี่ยวอะไรมัน เออ แบบนั้นเลย <laughs> ไอไอดอทอันเดอร์สแตนไง เออ พลังแห่งการ พลังการช่วยเพื่อนไง เป็นไง วิ่งไง ตัวใครตัวมันจังหวะนี้ เออ ครอบครัวคือแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะ อ้าว เรียบร้อยตีนแตก เรียบร้อย เรียบร้อย เออ อย่างนั้นเลย เอาเฮ้ย เอา <laughs> ตอนไหนวะเนี่ย เรียบร้อยครอบครัวกู เอ้ย ไป ไป ไปตายอีกคนนึงไหม เอาแบบตึงๆไปเลยอะ เฮ้ย ได้เลย เออ เอาจริง เอาจริง ช่วยแบบครอบครัว ไอ้นั่นเฟสท้ายแล้ว ปล่อยแม่งเลย <laughs> เรียบร้อย เป็นไง ออกสองสยองขวัญไปดิ <laughs> ก็คลิปนี้ก็ไม่น่ามีแล้วผมก็ไปละ บาย